ผ่านไปในหนนี้
สวัสดีค่ะพบกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิว
ว่าชีวิตจะตายใกล้แล้วเอ่ยสร้างบุญไว้บุญช่วยอำนวยโชคอำนวยโชคทั้งทางโลกทางธรรมส่งคำสอน
สกุชี่มีตำหนิแล้วก็ทุกอันเลยค่ะ ยกเว้นอันหนึ่ง อันที่เราแบบ
ได้ลาภยศสรรเสริญเจริญพร
ไม่ไม่รู้นะคะ
โศกทาวรเพราะกุศลดลบันดาล
นี่นะคะก็จะมีทั้งหมดหกอันค่ะสกุชี่ของเรานะคะ
จากมนุษย์สู่สวรรค์ชั้นดุสิต
ที่มีตำหนิก็จะมีทั้งหมดหกอันด้วยกันค่ะแล้วก็มีฐานใหม่นะคะ
พาชีวิตของท่านนั้นแจ่มใส
เป็นสีชมพูด้วย
เพราะผลทานการทำบุญหนุนนำไป จึงสุขจึงสมใจมีสุขล้นบนวิมานของโยม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปดูอันแรกกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นอันแรกค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเกิดมาทำความดี
ก็จะมีเป็นนี่เลยขนมปังค่ะ
เรามาสร้างความดีโยมนะสองคันรถโยม
ขนมปังอะไรไม่รู้ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันเนาะ
อีกสองก็จะหมดเวลานะโยมนะเริ่มประมาณสักสี่กว่านาทีที่สามนาทีเวลาหมดละ
ชิ้นต่อไปค่ะก็จะเป็นเราจะไล่เล็กไปหาใหญ่นะคะ
แต่โยมก็รีบเร่งหน่อยครับอีกสอง
จะไม่ไล่จากความ slow เนาะ
ถ้าเป็นคิวโยมคิวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท
นี่ค่ะ เอ้ยลืมบอกตำหนิ ตำหนิก็คือตรงนี้นะ มันหลุดแล้วก็
แต่ตั้งสิบคิวแต่ถ้าโยมรับเลยสองคันรถก็หมดเลยพอดีนะโยมหมดพอดี
แช่ได้ แช่ได้ นี่นะคะ เท่านี้นะคะตำหนิของมัน
แล้วก็จะเริ่มต้นที่อีก โยมโทรศัพท์ที่ศูนย์แปดเก้าหกสามสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้าโยม
ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่เลยสโลนะ
ศูนย์แปดเก้าหกสามสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้าจะเป็นบุญของใครใครจะมีบุญกับบุญแพ้นปูนสำเร็จสองคันรถโยมนะ
ก็ที่มีตำหนิก็คือแท้ แล้วก็ นี่ค่ะ มีสองตำหนินะคะ
เกิดมาเพียรก่อสร้างความดี
ส่วนจะเป
แต่เข้ากุศลมีต่อบ้าง
็นอันต่อไปนะคะก็จะเป็น
เจ็บป่วยพยาธิมีกันทุลีทั่วกันนา
ไม่ชอบอะชอบชอบอะ อันนี้นะคะเดี๋ยวแนะนำทีหลังนะคะเดี๋ยวก็
ตายแก่ตายที่กันชั่วฟ้าดินสลาย
ขอใช้เวลาคิดก่อนนะคะ
เพราะนั้นโยมเราทำความชอบท่านบอกว่า
อือ อือนี่นะ
ท่านบอกว่าทำความชอบไว้ มนุษย์เราปีดีในชีวิตประกอบสิ่งการเลิศประเสริฐสนทำความชอบมาไว้เป็นไปบุญไว้เป็นทุนข้างหน้าสถาพร
ขอใช้เวลาคิดก่อนนะคะว่าจะลง YouTube ดีหรือเปล่า หมายถึงไอ้นี่นะ กระดาษเนี่ย นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสอนพับด้วยค่ะใน part หน้านะคะ
เรากุศลส่งมาให้ผาสุกนิราทุกโรคาภัยใจหันษา
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
บุญสมหวังพร้อมพรั่งทั้งเงินตามันลืมตาดูตนแต่หนเดิมเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าเอ๊ะเราจะสร้างทุนอันนี้ไว้
นี่เลยค่ะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลสืบถอยร้อยตามไปสู่ภพชาติเราจะทำอย่างไรให้เกิดได้มีก็รีบเร่งนะโยมนะ
นุ่มนะคะไม่ slow ค่ะ ตำหนิก็มีเท่านี้นะคะ แล้วก็เออพวงกุญแจหลุดนะข้างหลังก็
เอาละโยมเวลาบาลีหมดไปคิดไปก็ไร้ประโยชน์
ไม่มีแล้วค่ะ มีเท่านี้นะคะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
ไม่มีอะไรเท่ากับประโยชน์ ประโยชน์ในตอนนี้ก็คือโอกาสที่เราจะได้ทำโยม
อันนี้ทาสีเพิ่ม
และเรา
คืออยากให้มันเป็นสีม่วง สี แต่ ก็สวยดีนะคะ
ขอบคุณ เยอะนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยความจริงใจ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น เออไม่ใช่ นี่ค่ะตำหนิอันนี้คือไม่แรงนะ
การสร้างโบสถ์ให้อยู่ที่ได้ดีมากได้ได้
เอ้ยตั้ง
นะ
เออให้เห็นตัวสกุชี่หน่อย
คุยอะไรฟังแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสอยากจะร่วมทำบุญก็แจ้งชื่อนามสกุลก็ส่ง
นี่นะคะ
ได้
อย่างที่ทราบกันนะคะว่า
บอกให้โยมเป็นเจ้าภาพอยู่นะเหมา
อันนี้มัน slow แล้ว
กองทุนให้หน่อยนะ
slow มากกว่าอันนี้อีกหรือเปล่า
มีบุญใหญ่บารมีใหญ่มีชื่อเสียงใหญ่ไม่เดือดร้อนอยู่นะ หนึ่งร้อยคันรถอยู่นะถึงก็
ไอ้แต่มัน slow กว่า เดี๋ยวทำพอดเปรียบเทียบสกุชี่
สองแสน สองหมื่นบาทนะ ก็จะขึ้นป้ายศิลาจารึกไว้เป็นอนุสรณ์ด้วย
มี slow กว่า
หนึ่งร้อยกี่วันกี่โน่น
นี่นะคะ
แต่โยมเมื่อไหร่ก็ชื่นใจเมื่อนั้น หรือห้าสิบ คันรถนะ หินคลุกเนี่ยก็คันละ สองพันสองร้อยบาทก็เป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะ
นุ่มๆสโลเลยเย้
ห้าสิบคันรถนะ ไปลงไปแล้วคุณโยมได้สองหนึ่งร้อยคันรถก็สองแสนสองหมื่นบาท
ค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น
หรือโยนะหิน ที่ขัดเทคอนกรีตเนี่ยอยากได้สักยี่สิบคันรถก่อน
ปังแผ่นค่ะ
คันรถละเก้าร้อยบาท
ก็แอบมีความว่าสโลสโลนิดๆ
ก็ไปขึ้นป้ายไว้เหมือนกันนะ ให้ผู้ไปมาได้โมทนาด้วยเจ้าภาพนี้ก็
บางแผ่นนะคะตำหนิก็คือตรงนี้แล้วก็
แต่เพิ่มโยมเป็นเจ้าภาพก็ตัวในการได้
ข้างหลังก็ไม่มีมีแต่ข้างหน้า
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหนึ่งเก้า
ชิ้นต่อไปนี่เลยค่ะ
หกหกห้าห้า
ซาลาเปาอะไรไม่รู้ไม่ทราบชื่อ
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหนึ่งเก้า หกหกห้าห้า ศูนย์แปดเจ็ด
สโลค่ะ
เก้าหนึ่งเก้า หกหกห้าห้า ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งเก้า
ค่ะ
หกหกห้าห้า
สโลนะคะ
อ้าวคุณจะได้ฟังอยู่ ต่อตัวเข้ารายการได้ก็ได้จะเจริญพร เวลามีอยู่สัก สิบนาทีช่วงนี้อยู่
หมดไปแล้วนะคะกับสกุชี่มีตำหนิ
ช่วง สิบสามนาฬิกาถึงสิบสี่นาฬิกาเหลือเวลาสิบนาที
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวที่เก็บสกุชี่ใหม่ค่ะ
อ้าวคุณโยมได้ฟังรายการอยู่ไหมโยม
นี่เลยเป็นฐานเป็นแผ่นสีชมพูนี่แหละค่ะ มันเป็นกระเป๋า
ได้ฟังอยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง
ไว้เป็นหยุด
ต่อตัวให้ทราบได้ดูร่วมทำบุญได้เหมือนเดิม
เป็นผลงานที่เราวาดไว้นะคะ ข้างในแล้วก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ
ห้าสิบแปด ผมไม่ได้อยู่ไม่ได้พูด
ใส่สกุชี่เข้าไป ซาลาเปาไม่มีตำหนิ
นานสักแค่ไหน
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะคะ เก็บไว้นะ แล้วเรามีอีกอันนึงค่ะ ทิ้ง เป็นสีอื่นนะคะ อันเดียวกันแต่ทำไมเป็นสีนี้ เราเล่นค่ะ มันมีสองอัน อันนี้นะคะจะไม่บอกร้านนะคะ ว่าซื้อมาจากที่ไหนค่ะ เพราะว่าชิ้นนี้เขาแจกนะ ชิ้นนี้แจกไปเมื่อตอนไปไหนจำไม่ได้ น่าจะเข้าค่ายธรรมะนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้แจกไปตอนที่เราจะไปฟิตเนสค่ะ ฟิตเนสไปอ่านหนังสือนะคะ ที่นั่นเป็น ห้องสมุดเนาะ มีห้องสมุดด้วยค่ะ แล้วก็ฟิตเนส ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกัน part หน้าค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนพับด้วย ใช่ไหม ค่ะสำหรับ part นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย